ท่านข้าวชาวใต้ข้าวแรกมาเลยข้าวสำคัญที่จังหวัดภูเก็ตขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาอารยะเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีไม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแปลงก็นายสัญญาหิรันวดีบ้านนากกหมู่ที่ห้าตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับนายโทพลทวนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมด้วยทางด้านนางบุษดีสุวรรณรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยและก็นางมุกดาลิ่มนุกูลพัฒนาการจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตนะครับและก็ประธานนะครับเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาอารยะเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตลงนามถวายพระพรชัยมงคลและกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นค่ะได้เปิดป้ายโครงการโคกหนองนาอารยเกษตรประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งจำนวนสิบต้นค่ะซึ่งก็เป็นต้นไม้ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ
ครับภายในงานมีการจัดนิทรรศการนะครับความรู้นะครับเผยแพร่แนวคิดทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและก็จัดแสดงความสำเร็จนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตจากการน้อมนำแนวคิดทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับใช้ในการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาอารยะนะครับนะอารยะเกษตรประกอบด้วยห้าท่านการเรียนรู้ท่านการเรียนรู้การเพาะเอ็ดนางควาท่านการเรียนรู้การแปรรูปเอ็ดนางควาแนมเม็ดนางควานะครับท่านการเรียนรู้การเผาถ่านท่านการเรียนรู้ชาพักเมี่ยงของภูเก็ตและก็ท่านการเรียนรู้ปุ๋ยหมักนะครับทางนี้เพื่อต่อยอดพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีไม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาสู่การพัฒนาพื้นที่แบบอารยะเกษตรตามแนวพระราชดำริครับ
ค่ะอันนี้